กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับ มาแล้วนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ งวดนี้นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง นะครับ สามตัวนะครับ สองตัวให้มานะครับ หนึ่งสี่ สี่สอง สองแปด หนึ่งสี่ สี่สอง สองแปด นะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับ อัดหนักๆนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักหกมานะครับ เด่นหกวิ่งหกเลยนะครับ สองตัวให้มานะครับ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับ สามตัวให้มานะครับ สี่หกเจ็ด เจ็ดหกสี่ ห้าหกสี่ เจ็ดหกห้า สี่หกเจ็ด เจ็ดหกสี่ ห้าหกสี่ เจ็ดหกห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดนี้ก็เฮงๆหมานๆกันทุกทุกท่านนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับ คนชอบส่วนตัวนะครับ งวดนี้นะครับ คนชอบส่วนตัวนะครับ ให้มานะครับ หกสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า หกสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า หกสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนชอบส่วนตัวนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งตุลาหกสี่นี้นะครับ งวดนี้ก็เฮงๆมันๆกันนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่าน รวยกันทุกทุกคนนะครับ ปลดหนี้ปลดสินกันครับ งวดนี้นะครับ ท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ มันๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน งวดนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ